ผมจะมามาเล่นผลตามตำราเจมมี่เว้ยเออทุกคนชะล่าใจไม่ได้ เดี๋ยวโดนนี้เรียบร้อยโอเค ทีเดียวโอเคสวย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 เออสวยนี่ไง
เฮ้ยกิลกาเมสลงตู้แล้วเพชรโอ้เพชรก็ไม่มีอีกทำยังไงดีวะเนี่ยโอ้
โอ้วันไดนายไม่มีเพชรสุ่มตัวใน All Star ใช่ไหมงั้นเราขอแนะนำร้าน Maru Shop เลยนะร้านกดเพชรแบบ All Star ราคาสุดคุ้มและนอกจากนี้ถ้านายสนใจ game pass กับผลปีศาจราคาถูกๆใน map Blox Fruits ก็มีให้เติมนะส่วนผลปีศาจกับ game pass ใน map King Legacy ก็มีให้บริการเหมือนกันหากสนใจนะลิงก์ใต้คลิปเลยโอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม Shiro Kung ผมจะเรียกว่าชิโร่ก็ได้นะครับนะก็สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักและก็ใจกันเลยทุกคนกันด้วยนะครับนะก็โอ้โหไม่ได้อัดคลิปนานนะขออภัยนะครับเพราะช่วงนี้ก็ติดงานนะครับแล้วก็ไปดูหนังด้วยไปดู Doctor Strange มานะครับนะก็ขอไม่ spoil แล้วกันเนาะก็น้องๆหนูก็อย่า spoil นะนะครับนะเดี๋ยวคนเขาจะดูหนังไม่สนุกเอานะครับนะอ่ะก็เดี๋ยวนี้นะครับนะผมจะมาทำคลิปพิเศษอีกแล้วนะครับนะก็คือผมจะมาเล่นผลตามตำราเจมมี่เว้ยเออทุกคนผลระดับ tier S นะครับ S บวกด้วยนะทุกคนอ่าเดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าจะมีผลอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดจอให้ดูก่อนนะครับนี่นะครับทุกคนก็ผลระดับ tier S บวกของเจมมี่นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับนะนี่มีผลมังกรนะครับนะผลบิ๊กมัมนะครับและผลพิษนะครับแล้วเดี๋ยวนี้แถมระดับ S อีกผลนึงด้วยกันอีกระดับ S อีกอันนึงเอาเป็นอะไรดีว่าเดี๋ยวก่อนเอาเป็นเอ่อเอาเป็นผลเงาแล้วกันเนาะเออโอเคนะครับนะก็อ่า S บวกเนี่ยผมบอกเลยว่าที่เจมมี่เอามาเนี่ยนะครับนะผมอ่าให้ผมพูดตรงๆเลยก็ได้นะครับมันเป็นผลที่แบบว่าคือเราไม่โหดเราก็โหดได้นะครับนะเพราะผลมันพาเราโหดเองอ่ะเอาประมาณนี้ดีกว่าเพราะว่าไอ้เจ้าผลพิษผลบิ๊กมัมมังกรเนี่ยคือถ้าเกิดแบบใครที่แบบว่าไม่ได้เก่ง พี วี พี อะไรมากอ่ะแล้วแล้วลองไปจับดูแล้วเอาไป พี วี พี อย่างเงี้ยโอ้โหผมบอกเลยว่ามันก็โกงอ่ะนะครับนะคือแบบว่าเราไม่ต้องทำอะไรเยอะมันก็โหดได้อ่ะประมาณเนี้ยเนาะนะครับนะเออประมาณนี้นะครับส่วนระดับ S ผมมองว่า มันก็ระดับ S นี่ก็ผลน่ากลัวเยอะนะครับนะถ้าเกิดโดนจริงๆ one shot เลยนะผลระดับ S นะเนี่ยระดับเก่งของเจมมี่นะครับนะเออแต่ว่ามันก็ มีวิธีเอ่อแก้อยู่นิดนึงนะครับนะเออแต่ว่า ไม่เหมือนผลทรายผลทรายถ้าเกิดโดนทีก็ one shot ได้เหมือนผลทรายนะครับนะประมาณนี้นะครับส่วนผล A ก็นะมันก็ไม่ได้โกงถึงขั้นมากเท่าไหร่นะครับนะมันก็เก่งประมาณนี้ นะครับอ่ะเดี๋ยวนี้เราจะเอาสามผลนี้นะครับแล้วก็แถมผลเงามาด้วยนะครับนะไปเล่นนะครับนะคือบอกเลยว่าเอ่อเล่นมั่วๆมันก็เก่งได้ระดับ S บวกอ่ะนะครับนะเพราะว่ามันโดนง่ายว่างี้ดีกว่านะครับนะแล้วบวกกับเล่นหมัดสายฟ้าเนี่ยก็ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับแล้วมันจะยิ่งโกงแบบโกงมหาศาลเลยนะครับนะคือเราไม่ต้องเก่งมันก็พาเราไปเก่งเองอ่ะโหดเองอ่ะเออประมาณนี้นะครับซึ่งช่วงนี้ก็ใกล้เปิดเทอมแล้วเนาะนะครับทุกคนก็นะ เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะยังมีเวลาทำคลิปอยู่หรือเปล่าเพราะว่ามันก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้วนะครับแล้วก็ขอให้น้องๆทุกคนไปเรียนกันอย่างมีความสุขนะนะครูไม่สั่งการบ้านเยอะมาก นะครับแล้วผมก็ต้องไปเรียนเหมือนกันแม่งเอ้ยจะอยู่กับ เอฟ ซี ต่อไปครับแต่ก็ยังอยู่กับ เอฟ ซี อยู่เหมือนเดิมแหละนะครับนะยังให้ เอฟ ซี อยู่เหมือนเดิมนะครับนะเออไม่ต้องไอ้นี่กันนะครับนะก็ยังลงคลิปให้อยู่แหละนะครับนะแต่อาจจะไม่ได้ลงถี่อะไรมากนะครับนะก็ต้องอันนี้เข้าใจด้วยว่าจะเปิดเทอมแล้วนะแต่ก็ยังลงคลิปให้น้องๆได้ดูกันอย่างมีความสุขอยู่เหมือนเดิมแหละนะครับนะอ่าโอเคคืออยากลองอะไรใหม่ๆหรือว่าไงเออแบบอยากลองผลมังกรกับสไปกี้ไทเดนดูบ้างเนาะนะครับตอนนี้เล่นสายปืนใช่ป่ะเออโอเคเราเปิดนี้ไปก่อนอ่าโอเคเราต้องเก็บโซไว้จังหวะที่เขาจะโซเคนนะครับสายปืนอ้าวเฮ้ยอะไรน่ะเฮ้ยดึงมาลากเฮ้ยคอมโบได้เอ้ยเอออย่างนี้ได้ได้ได้สวยสวยสวยอย่างนี้สวยอยู่ปิ้วยิงไปโอเคเราเล่นแบบไม่เปิดล่างแล้วกันเนาะนะอุ้ยชิบหายละโอ้โหโอเคเจ็บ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 อืมยิงไหมอยู่นี่อุ้ยโหหลบได้อันนี้เล่นหมัดซุปนะครับนะเออเขาเล่นหมัดซุปถือว่าแฟร์ๆกันอืมโอเคเจ็บแล้วเจ็บแล้วใกล้ตายละนิดเดียวนิดเดียวปึ้งปึ้งโอ้โหโดนว่ะเอาว่ะเอาว่ะโดนเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายละโอเคเดี๋ยวต้องรีบปิดละนะครับชะล่าใจไม่ได้เดี๋ยวโดนนี้เรียบร้อยโอเคไหนคนนี้จะสู้ต่อโอเคคนนี้หมัด Electric Cloud ด้วยที่ต่าย Electric Cloud โอ้โหของปราบโกงนี่หว่าเชี่ยโอ้ชิบหายแล้วโอ้โหผมประตูด้วยอ่าโอเคโอเคอืมผมขออนุญาตเปิดล่างให้กันเพราะว่าเขาเล่นหมัดโกงนะครับเออโอ้ยโอเคเออตรงนี้ไปละอุ้ยยิงไม่โดนต้องใช้ร่างให้คุ้มค่าอุ้ยเกือบเกือบเกือบโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหชิบหายละไอ้เหี้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ตายเฮียตายเฮียเออโอเคกว่าจะตาย โอ้ แม่งกว่าจะฆ่าได้นะครับโอ้โห โคตรยากเลยอ่ะเออ ไม่คิดว่าอะไรมันจะยากปานนี้นะครับแป๊บนึงขอเปลี่ยนผลก่อน มาเดี๋ยวเปลี่ยนผลก่อน <laughs> เล่นเล่นมังกรเพลินเออมังกรมันมันสนุกจริงนะนะครับมังกรมันสนุกจริงๆแหละอย่างที่ทุกคนทราบกันดีแหละนะครับมังกรมันสนุกเฮ้ยอะไรนะอ้าวมาถึงมาโอเคมาสู้เลยใช่ไหมอ่าอย่างนี้ได้เลย จัดไปแต่ผมเล่นหมัดซุปไปดิบิ๊กมัมเล่นหมัดซุปยากอยู่นะครับ อุ้ยชิบหายละโอ้ยโดนมาช็อตไหมเนี่ย โอ้ยโอ้โหนั่นไงว่าละโอ้โห โอ้โหรอกูเต็มกราฟ อือหือได้เลย กำลังจะวิ่งไปเปลี่ยนหมัดเลยอะแต่มันแบบมันดักผมอะไม่ให้ไปผมไปเปลี่ยนอ่าได้ดีอย่างเงี้ย มา รอบนี้เต็มไส้ผมบอกเลย พยายามอย่าไปโดน skill เอ่อ skill X นะครับเออ ประมาณนี้ โอเค อ่าโอเคอันนี้ใช้ละ เฮ้ยสู้คนนี้อยู่ใครมันเข้ามายุ่งอ่ะเฮ้ยชิบหายละโดนโดนมังกร มึงทำกูเสียเกมเลยเอเมื่อกี้ เออ อุ้ยชิบหายละ โอ้โห กูโดนแน่เลย โอ้ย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 ไม่นะอุ้ยโอ้โหโอเคหลบได้อยู่อ่าโอเค พอพอรู้ละพอรู้วิธีหลบละต้องใจเย็นนิดนึง นะครับต้องใจเย็นนิดนึง โอเค ก่อนได้สู้เป็นที่เป็นทางโอ้โหแม่ง เจอมังกรขัดทุกทีนะครับ เฮ้ยเอ้าแล้วทำอะไรของกูเนี่ย แม่งน่า end of the time เอ้าชิบหายละ เฮ้ยโอ้ยโอเค เออยังดีวะยังขัด end of the time ขัดได้อยู่ ถ้าไม่ได้ skill end of the time ช่วยนี่คือแบบแย่เลยนะ เมื่อกี้ เออเกือบแย่จริง เฮ้ยโอเคจะตายแล้วทดติดไฟด้วยติด burn ติด burn ทีเดียวโอเคสวยเอ้าเรื่องมังกรโอ้โหมังกรแม่งจะฉวยโอกาสเหมือนมันจะโถมกันว่ะโอเคเดี๋ยวผมไปช่วยก่อนเพราะว่าสองคนนั้นลูกแคนผมหมดเลยนี่ก็ลูกแคนนะครับนี่ก็ลูกแคนเพราะฉะนั้นผมจะช่วยลูกแคนนะครับเขาโถมกันอย่างนี้ได้เลยเดี๋ยวต้องไอ้นี่ละเอ้ยเอ้ยเอ้าไอ้เชี่ยนี่อ่าได้เล่นมา ได้เวลาโถมนะครับลูกแคนมากับลูกแคนสามคนเว้ยไอ้สองคนดิมีมีชัตเตอร์กับอ่าน้องกุลนะครับ โอเคมาโถมเลยไม่ไหวละเปลี่ยนผลละนะครับจังหวะนี้ เออขัดได้ขัดได้ผลพิษเว้ยผลพิษ นี่สวยมาก สวยสวยสวย สวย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 เออสวยนี่ไงสวยโหระดับ S โถมกันโคตรมันนะครับ โอเครู้สึกว่าการโถมครั้งนี้จะหยุดเพียงเท่านี้ว่ะเฮ้ยเฮ้ยหรือว่ายังไม่หยุดวะ หรือว่ายังไม่หยุดยังไง ยังไงไงเอ้ยเอ้ยเกือบเกือบพูดว่าหยุดละยังไงอะอ่าโอเคน่าจะหยุดเพียงเท่านี้ เข้าลูกแคนเข้ามาโดยแบบไม่ได้นัดหมายครับเอออันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้นัดหมายเลยนะครับเนี่ยผมสั่งลุยนะ นะครับเออคือแบบเห็นมันนี่เนี่ยมันมันเปิดกันเออแล้วผมแบบโดนนะครับน้องน้องผมก็โดนด้วยลูกแคนนะครับเออก็เลยช่วยเลยนะครับเปลี่ยนฝั่ง เออประมาณนี้ มาอันนี้สุดท้ายแล้วนะครับส่งท้ายคลิปนี้ด้วยผลเงานะครับผมโอเควันนี้ตอนกลางคืนยามราตรีนี้เป็นของเราบอกเลยนะครับ หรือเปล่าวะ เออ ชุบ อ้าวเข้ามาในแวดวงผลเงาครับ เฮ้ยมันจะมันเล่นน่าเกลียดไปป่าวะผมว่าเออน่าจะน่าเกลียดไปนิดนึงนะครับเออแบบเมื่อกี้แบบโอ้ย โดนอีกแล้วเอ้ยปุ๊บทีแล้วโอ้โหวงเล็กไป เขาเขาไม่วิ่งเข้ามาด้วยแหละนะครับประดุประเด็นเออ เขาวิ่งเข้าด้วย เอา skill นี้ปิดโอ้โหปิดไม่โดนอีกไม่เป็นไรครับตอนแรกกะกะจะแบบไม่เอา skill C ปิดนะเออเพราะแบบวงมันกว้างไปอ่ะนะครับ อยากเอา skill ที่แบบมันมันพอแบบ พอเท่าเท่ากันปิดดีกว่าเออผมมองอย่างนี้นะ แต่แบบเออปิดปิดได้ก็ปิดดีกว่า นะครับเดี๋ยวมันจะขัดตาคนดูไงไม่ใช่อะไร เอ้ยดูดเลือดหน่อยโอ้โหแม่งเอ้ย ไม่โดน ต้องตัดเลือดนะเนี่ยทำไปเล่นไปเอ้ยไม่ใช่นั่นอาร์วีละ เฮ้ยโอเคโดนอยู่โดนอยู่เขาก็เจ็บเนี่ยเขาก็เจ็บนะครับปล่อยข้างเข้าข้างเข้าเอ้ยโอเคโอเคปิดตา <laughs> อ่าโอเค โอเคนะครับสำหรับไอ้เจ้าผลระดับ ที เอส ก็ประมาณนี้เลยนะครับนะผมว่านะอันนี้ผมลองเดาใจพี่เจมส์กันเล่นๆนะพี่เจมมี่กันเล่นๆนะว่าที่พี่เจมมี่แกแบบเอาผลเงาอยู่ระดับ S อ่ะเออระดับ S แบบเก่งเออแบบไม่ได้ S บวกอะก็เพราะว่ามันน่าจะเป็นเพราะว่าแบบตอนเช้าอ่ะทุกคนดูดิตอนเช้า stack ของผลเงาอ่ะมันไม่รีนะทุกคนดูดิ passive มันไม่รีนะครับมันก็เลยทำให้แบบว่า ulti เนี่ยมันแคบนะเนี่ย ulti มันแคบมากนะครับคือแทบไม่มีอะไรเลยดีกว่านะครับผมประมาณนี้ถ้าเกิดอ่าตอนเช้ามันแบบมันต้องเก็บ stack เองอ่ะว่างั้นดีกว่ามันต้องแบบให้โดนอ่ะ stack มันถึงจะเด้งนะครับผมประมาณนี้นะอ่า ถ้าเกิดแบบตอนเช้ามัน stack เหมือนตอนกลางคืนอ่ะผมว่าพี่เจมมี่แกอาจจะให้ S เลยก็ได้ผมว่าไม่ไม่ไม่หรอกนะเพราะว่าอ่าถ้าเกิดตอนเช้ามัน stack มันเหมือนตอนกลางคืนผมบอกเลยผลเงามันจะโกงมากนะครับเออมันโกงแบบโกงเลยอ่ะนะครับนะเออคือถ้าเล่นกับผลเงาอ่ะนะครับถ้าเกิดตอนกลางคืนอ่ะถ้าเกิดเราไม่ไหวจริงอ่ะเราก็ยื้อนะครับนะต้องยื้อต้องยื้อถึงประมาณเอ่อสักประมาณเช้าเช้าอ่ะเออเราจะสู้เขาง่ายนะครับประมาณนี้อ่ะก็ชอบไงฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับนะก็เดี๋ยวนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม